สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันอีกครั้งนะครับกับอินทผลัม in thailand นะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมา ดูจั่นอินทผลัมนะครับ เมื่อโน้มจั่นแล้วนะครับ เมื่อลูกโตขึ้นน้ำหนักมากขึ้นนะครับ ไม่ให้ ก้านจั่นนะครับที่ผูกเชือก ติดกับ ก้านใบในแต่ละก้านใบในแต่ละจั่นนะครับที่ผูกติดกันแบบนี้ เมื่อน้ำหนักมากขึ้นนะครับ หรือว่า เชือกนะครับอาจจะรัดไม่แน่นนะครับ นะครับจั่นก็จะไหลลงมานะครับเมื่อน้ำหนักมากขึ้นนะครับ นะครับไหลลงมานะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะทำให้ก้านจั่นนั้นหักได้นะครับท่านผู้ชมนะครับโดยเฉพาะก้านจั่นจะหักช่วงช่วงโคน ก้านจั่นนะครับท่านผู้ชมส่วนใหญ่ผมเห็นมานะครับก็จะหักโคน ก้านจั่นนะครับ ถ้า จั่นรัดไม่แน่นแล้วก็ถลายลง ลงมานะครับ ด้านของโคนก้านใบนะครับเพราะว่าจั่นหนัก นะครับ เมื่ออายุจั่นมากขึ้นนะครับจั่นก็จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับ แก้ปัญหานะครับในการใช้นะครับ ยางในรถรองนะครับ ระหว่างนะครับ ก้านจั่นนะครับ ก้านจั่นกับ ก้านใบนะครับท่านผู้ชมนะครับรองไว้แบบนี้นะครับ ก็จะป้องกัน การลื่นของจั่นได้ดีนะครับเมื่อเรา รัดเชือกไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับหรือว่าแน่นแต่ว่าน้ำหนักจั่น มากขึ้นก็จะลื่นนะครับทำให้ลื่นนะครับผิวสัมผัสนะครับ ระหว่าง ก้านใบกับ ก้านจั่นนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับเราจะ ใช้นะครับใช้ยางยางในรถนะครับรองไว้ ทุกจั่นนะครับท่านผู้ชมนะครับ นอกจากจะป้องกัน จั่นเลื่อน นะครับเลื่อนถลายลงนะครับ ทำให้ก้านจั่นหักได้แล้วนะครับก็ป้องกันนะครับ บาดแผลนะครับที่ รัดติดกับ ก้านจั่นแล้วก็ก้านใบนะครับ นะครับไม่ให้เกิดบาดแผลนะครับอาจจะมีผล ต่อนะครับต่อก้านใบนะครับท่านผู้ชมนะครับทำให้ก้านใบติดเชื้อราได้นะครับถ้ามีบาดแผลนะครับ ก็จะมีผลต่อการเจริญเติบโตของลูกอินทผลัมได้นะครับท่านผู้ชมนะครับถ้ามีบาดแผลแล้วเกิดเชื้อรานะครับ นะครับ ดูลักษณะนะครับการรองนะครับ นะครับ นะครับที่ ก้านจันทร์นะครับกับก้านใบสัมผัสกันนะครับ ในการรัดเชือกนะครับโน้มจั่นนะครับท่านผู้ชมนะครับ เราก็จะใช้นะครับอย่างในรถนะครับ อย่างในรถนะครับ เพื่อป้องกัน จั่นเลื่อนนะครับเมื่อมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ นะครับ นะครับจะใช้ ยางในรอง ครับ ทุกก้านจั่นเลยนะครับ ในคลิปก่อนๆนะครับผมก็ได้ลงคลิปไปนะครับว่าในการ โน้มจั่นนะครับในการโน้มจั่นนั้นใช้ ยางในนะครับ รองนะครับยางในรถจักรยานยนต์หรือว่ายางใน อื่นก็ได้นะครับรถ จักรยานปั่นธรรมดาก็ได้นะครับ นะครับ ก็มาทบทวนกันนะครับว่า ทำอย่างไรนะครับไม่ให้ผิวสัมผัสนะครับ กับก้านจั่นกับก้านใบนี้เกิดบาดแผลแล้วก็ ไม่ลื่นนะครับเมื่อ น้ำ หนักของจั่นเพิ่มมากขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ นะครับ แต่ในแต่ละ ก้านจั่นนะครับผมโน้มผมก็จะเอายาง ในนะครับ รองไว้ ทุกก้านใบเลยนะครับหรือว่าทุกก้านจั่นนะครับท่านผู้ชมนะครับ อีกอย่างนะครับก็จะทำให้เรานั้นขัน นะครับ หรือรัดเชือกได้แน่นขึ้นนะครับ ไม่ลื่นไถลนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ครับยางในรถนะครับสีดำ ก็มานำเสนอนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับว่า ทำอย่างไรนะครับ ในการโน้มจั่นเมื่อจั่นมีน้ำหนักมากขึ้นไม่ให้ ก้านจั่นนะครับที่ผูกเชือกติดกับก้านใบ ไม่ให้ลื่น ตกลงมานะครับเพราะว่าน้ำหนักมากขึ้นก็อาจจะ ลื่นตกลงมาได้นะครับอีกอย่างก็ ทำให้การรัดเชือก นะครับ ก้านใบติดกับก้านจั่นนั้นแน่นขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ไม่ทำให้ก้านจั่นนั้นลื่นไหลลงมานะครับทำให้ก้านจั่นนั้นหักได้นะครับท่านผู้ชมนะครับก็เพื่อป้องกันนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับ จั่นในแต่ละจั่นนะครับก็ควรจะรองนะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ไม่ให้เกิดบาดแผลนะครับอาจจะติดเชื้อราได้นะครับในช่วงหน้าฝนนะครับ ก็เป็นไปได้หมดนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพื่อเป็นการป้องกัน ไว้จะดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ